คุณรู้ไหมว่าอาหารบางอย่างที่คุณกินอยู่ทุกวัน อาจเป็นตัวการร้ายที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัวสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน การควบคุมอาหารคือหัวใจสำคัญในการจัดการโรค แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าอาหารชนิดไหนกันแน่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษ วันนี้เราจะมาเจาะลึก 5 เมนูต้องห้ามที่ควรเลี่ยงทันที เพื่อรักษาระดับน้ำตาลให้คงที่ ประการแรก น้ำหวานและเครื่องดื่มปรุงแต่งทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม ชานมไข่มุก หรือน้ำผลไม้กล่องที่มีการเติมน้ำตาล เหล่านี้คือระเบิดน้ำตาลชั้นดีที่ทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งกระฉูดทันที ควรหันมาดื่มน้ำเปล่า ชา หรือกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลแทน ประการที่ 2 ขนมหวานและเบเกอรี่ เช่นเค้ก คุกกี้ โดนัท ไม่เพียงแค่มีน้ำตาลสูง แต่ยังมีแป้งขัดขาวและไขมันทรานส์ ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวม ประการที่ 3 อาหารแปรรูปและฟาสต์ฟู้ด อาทิไส้กรอก หมูยอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือแม้แต่แฮมเบอร์เกอร์ เพราะอุดมไปด้วยโซเดียม ไขมันอิ่มตัว และคาร์โบไฮเดรตแปรรูปที่ร่างกายดูดซึมเร็ว ควรเลือกอาหารสด ปรุงเองที่บ้านจะดีที่สุด ประการที่ 4 ผลไม้แปรรูปและผลไม้แห้ง ถึงแม้จะดูเหมือนมีประโยชน์ แต่กระบวนการทำให้แห้งจะทำให้ปริมาณน้ำตาลเข้มข้นขึ้นมากเมื่อเทียบกับผลไม้สด ควรเลือกผลไม้สดในปริมาณที่เหมาะสมแทน และประการสุดท้าย ข้าวขาวและผลิตภัณฑ์จากแป้งขัดขาว เช่นขนมปังขาว ก๋วยเตี๋ยว เพราะมีดัชนีน้ำตาลสูง ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ลองเปลี่ยนมาเป็นข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต หรือธัญพืชไม่ขัดสีแทน ลองนึกภาพตามว่าคุณกำลังเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต สายตาเหลือบไปเห็นชั้นวางขนมลดราคา หรือเวลาไปงานเลี้ยงแล้วมีบุฟเฟ่ต์เครื่องดื่มหวานๆ สิ่งเหล่านี้คือกับดักที่ต้องมีสติและเลือกอย่างชาญฉลาด การหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้จะช่วยให้คุณควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงจากเบาหวาน เช่นโรคไต โรคหัวใจ หรือภาวะเบาหวานขึ้นตา และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีพลังงานมากขึ้น และสุขภาพโดยรวมแข็งแรงขึ้น จำไว้ว่าทุกคำที่คุณกินมีผลต่อสุขภาพของคุณ การเลือกกินอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่แค่การจำกัด แต่คือการดูแลตัวเองด้วยความรักและเข้าใจ หันมาใส่ใจเมนูในแต่ละวัน แล้วคุณจะพบว่าการควบคุมเบาหวานไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพื่อสุขภาพที่ดีและชีวิตที่ยืนยาวของคุณเอง